สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ PBB Asia นะคะ แอดขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากมายนะคะปิยนุชแก่งน้องๆในทีมช็อตฮาๆในทีมไทยกับเกมที่เจอเซอร์เบียที่ผ่านไปแล้วนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็เพจใจนะคะ วันนี้ก็ได้เอาช็อตนี้มาลง คือเห็นแล้วน่ารักดีนะคะ กับช็อตนี้เป็นจังหวะที่น้องบีมขึ้นตีหัวเสานะคะ แล้วโดนบล็อกกลับมาค่ะ แล้วลูกนี้มันออกหลังนะคะ แต่ปิยนุชก็ตามจะเก็บบอลท่ามกลางน้องๆ ต้องตะโกนบอกว่าออกออกยายานะคะ เอ็นนูร้องเพียวมาก ทั้งตะโกนแล้วก็ต้องวิ่งตามพี่ด้วยเพราะพี่จะเก็บบอลนั่นเองน้องก็ต้องตามนะคะ และแล้วพี่แป้นก็เก็บบอลทิปไปพร้อมกับยิ้มยิ้มที่แกงน้องในทีมได้ คนพากย์เกมนี้ก็หัวเราะชอบอกชอบใจกับจังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆ แป้นปิยนุชลิเบโรไทยเราคนนี้รับประกันคุณภาพได้เสมอเลยค่ะช็อตนี้นะคะแฟนๆก็ได้มาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยค่ะหยิบมา สิบสอง คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ ท่านแรกบอกว่าปิยนุชชื่อนี้พาความตื่นเต้นให้เพื่อนได้ตลอด ท่านแรกค่ะ ท่านถัดไป ท่านนี้แซวแอดมินเพจนะคะ บอกว่าแหม่ลงเวลา เจ็ดโมงครึ่งเป็นเวลาที่คนไทยตื่นนอนพอดี โพสแทบทุกคนแล้วนั้นเนี่ย ก็แซวแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวิลด์นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ท่านถัดไปเป็นชาวต่างชาติแปลอัตโนมัตินะคะ บอกว่านี่เป็นเพียงเหตุผลหนึ่งที่ชอบทีมไทย พวกเธอสนุกกับการเล่นและมันก็คือสิ่งสำคัญ ท่านถัดไปคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพวกเธอฉลาดตลกและมีอารมณ์ขัน นั่นคือเหตุผลว่าเกมของพวกเธอน่าประทับใจ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะ เป็นชาวเมียนมาค่ะ ทีมไทยเล่นมีความสนุกสนานทุกนัด ถึงว่าใครๆก็รักทีมไทยพร้อมอีโมจิหัวใจ เมียนมาก็มาค่ะทุกคน ท่านถัดไปนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้เป็นท่านต่างชาติบอกว่าฉันค่อนข้างแน่ใจว่าทั้งโลกรักทีมไทยดูแลสนุกเสมอและมือโปรโคตรโอ้โหอวยเราสุดๆเลยท่านนี้นะคะ คอมเมนต์ท่านถัดไปก็แซวแอดมินเพจเช่นกัน บอกว่าเฮ้ยแอดมินนี่มันสุดดาสัปดาห์สุดท้าย vnl ชายเลยนะ ลงเขาด้วยสิ ไม่ใช่ลงแต่ตายลาน พร้อมอีโมจิหัวเราะมานะคะ ท่านนี้บอกว่ามุกห้าบาทสิบบาทก็จะเล่นนะแป้นดูสิหน้าเพียวกับผู้น่ะลุ้นระทึกเหลือเกิน จริงๆนะคะสองคนนี้ลุ้นมากๆเลยค่ะ ท่านถัดไปนะคะบอกว่าผมดูถ่ายทอดสดช็อตนี้ก็ยังคิดว่าแป้นจะรับจริงๆเหรอแล้วก็อีโมจิหัวเราะนะคะ แกงแม้กระทั่งคนดูสำหรับคอมเมนต์ท่านนี้บอกแกงคนดูนะคะ ท่านถัดไปบอกมันคือแผนการเล่นปิยนุชเหรอ เธอทำให้ทุกคนใจหายแวบ ท่านถัดไปบอกอีกคนนึงหลอกอีกคนนึงตะโกนบอกว่าออกออกแล้ว หลอกแม้กระทั่งพวกเดียวกัน <laughs> สำหรับแป้นปิยนุชนะคะ ท่านถัดไปบอกลุ้นตัวโก่งเลยนึกว่าจะรับนี่คือเทคนิคขั้นเทพแล้วก็อีโมจิหัวเราะมานะคะ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ท่านนี้ค่ะเพื่อนๆบอกว่าช่วงเวลาสั้นๆก็สร้างความหรรษาได้คนดูอย่างเราก็มีความสุขนี่ละสนุกสนาน ค่ะเพื่อนๆก็จบไปแล้วสำหรับช็อตของปิยะนุชแป้นน้อยนะคะเขาเรียกว่ารับทิปนั่นเองรับบอลทิปค่ะแอดขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะขอบพระคุณมากๆเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ